สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้นอนหลับกันสบายดีไหมครับ มีใครเคยตื่นมากลางดึกเพราะรู้สึกปวดขาบ้างหรือเปล่า บางคนอาจรู้สึกจี๊ดขึ้นมาที่น่อง หรือขาตึงจนต้องลุกขึ้นมายืดกลางดึก ผมถามแบบนี้เพราะผมเจอหลายคนที่เข้าใจว่าแค่เป็นตะคริวแล้วก็ปล่อยผ่าน แต่จริงๆ แล้วอาการปวดขาตอนกลางคืน อาจเป็นสัญญาณเล็กๆ ว่าร่างกายคุณกำลังเหนื่อย หรือระบบบางอย่างเริ่มทำงานติดขัด โดยเฉพาะระบบไหลเวียนเลือด กล้ามเนื้อและเส้นประสาท ที่ตอนกลางคืนจะไวต่อความเปลี่ยนแปลงมากเป็นพิเศษ วันนี้ผมเลยอยากชวนคุณมาดูให้ชัดกันครับว่าทำไมขาถึงปวดตอนกลางคืน และร่างกายคุณกำลังส่งสัญญาณอะไรอยู่บ้าง มาดูกันครับ ข้อแรกเรามาเริ่มกันที่ระบบไหลเวียนเลือด ซึ่งถือเป็นเบื้องหลังสำคัญของอาการปวดขาตอนกลางคืนที่หลายคนมักมองข้ามครับ เวลานอนกลางคืน โดยเฉพาะถ้าเรานอนนานๆ หรือไม่ได้ขยับขาเลย การไหลเวียนเลือดที่ปลายขาจะช้าลงเป็นธรรมชาติครับ เลือดที่ต้องไหลกลับจากปลายเท้ากลับสู่หัวใจ ต้องอาศัยแรงบีบตัวของกล้ามเนื้อขา โดยเฉพาะน่อง ซึ่งเราเรียกว่าเป็นกล้ามเนื้อปั๊มเลือดธรรมชาติ แต่พอเรานอนนิ่ง ๆ ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อเลย เลือดจึงไหลกลับไม่ดีเท่ากับตอนที่เราขยับตัวระหว่างวัน พอเลือดค้างอยู่ที่ขานานๆ กล้ามเนื้อจะเริ่มขาดออกซิเจนในระดับที่เล็กน้อยก่อน แล้วส่งผลให้รู้สึกตึง หรือเจ็บแบบจี๊ดๆขึ้นมา ซึ่งหลายคนก็สะดุ้งตื่นเพราะแบบนี้โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แต่บางคนอาจจะสงสัยว่า แล้วทำไมถึงเกิดกับบางคนมากกว่าคนอื่น หรือทำไมอายุเยอะแล้วถึงเป็นบ่อยขึ้น คำตอบก็คือ พอเราอายุมากขึ้น ระบบไหลเวียนเลือดของร่างกายจะเริ่มช้าลงตามธรรมชาติ เส้นเลือดบางลง หลอดเลือดยืดหยุ่นน้อยลง เลือดเลยไปเลี้ยงปลายขาได้ไม่ดีเท่าเดิม ยิ่งถ้าใครมีเส้นเลือดขอดด้วย จะเห็นได้ชัดเลยว่า ขาจะบวมง่าย ปวดง่าย เหมือนเลือดมันไหลย้อนกลับไม่สะดวก ประเด็นที่หลายคนไม่เคยรู้ก็คือ พอตอนกลางคืน กลไกที่เคยช่วยพยุงเลือดไว้ทั้งวัน เช่นแรงโน้มถ่วง จากการยืนหรือเดิน มันหายไปหมด เหลือแค่แรงของกล้ามเนื้อขาเท่านั้นที่จะช่วยดันเลือดกลับ ซึ่งถ้ากล้ามเนื้อน่องของคุณอ่อนแรงหรือแข็งตึง ก็จะทำให้เลือดไหลกลับได้ไม่ดีพอ แล้วสะสมเป็นกรดแลคติกในกล้ามเนื้อ นี่แหละครับ ที่ทำให้เกิดอาการปวดหรือเกร็งขึ้นมา โดยเฉพาะช่วงใกล้หลับลึก ผมอยากชวนให้คุณนึกภาพง่ายๆว่า ระบบไหลเวียนเลือดก็เหมือนท่อน้ำ ถ้าน้ำไหลกลับไม่ดี ขาก็จะเหมือนท่อที่เริ่มตัน แล้วแรงดันในท่อนั้นก็จะค่อยๆสะสมขึ้นมา จนทำให้กล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆ รู้สึกอึดอัด แล้วส่งสัญญาณออกมาเป็นความปวด หรือที่บางคนเข้าใจว่าเป็นตะคริว ทั้งที่จริงแล้วมันอาจยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยสังเกต นั่นคือพอเลือดไหลเวียนไม่ดี ร่างกายจะพยายามส่งสัญญาณเล็กๆ ออกมาให้เรารู้ตัว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ ความรู้สึกเหมือนเส้นตึงที่น่อง หรือปวดลึกๆ คล้ายกับเดินทั้งวัน ทั้งที่จริงๆ แล้วคุณอาจไม่ได้เดินเลยก็ได้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้นะครับว่า ถ้าคุณเริ่มมีอาการแบบนี้บ่อยขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ อย่ามองข้าม ข่าวดีคือมันมีทางดูแลครับ วิธีแรกเลยคือการกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นก่อนนอน เช่น ขยับข้อเท้าเบาๆ เวลานอนดูทีวีตอนเย็น หรือลองยกขาขึ้นบนหมอนขณะนอนพักก่อนเข้านอนสัก สิบถึงสิบห้า นาที วิธีนี้จะช่วยให้เลือดที่คั่งอยู่ที่ปลายเท้า ไหลกลับหัวใจได้ดีขึ้น แล้วเวลาคุณนอนจริง ๆ กล้ามเนื้อขาจะไม่รู้สึกอึดอัดมาก จนส่งสัญญาณปวดออกมา อีกอย่างที่อยากแนะนำคือ อย่านั่งห้อยขานานเกินไปก่อนเข้านอน เพราะมันจะทำให้เลือดคั่งอยู่ที่น่องมากขึ้น แล้วตอนที่คุณนอนลงจริง ๆ ระบบไหลเวียนต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อเคลียร์เลือดส่วนเกินนี้ กลายเป็นว่าตอนหลับร่างกายยังไม่ได้นอนจริง ๆ เลย เพราะต้องพยายามปรับสมดุลก่อน และอย่าลืมดื่มน้ำให้พอในช่วงเย็นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ป้องกันตะคริว แต่ยังช่วยให้เลือดไม่ข้นเกินไป เลือดที่ข้นจะไหลช้ากว่าเลือดที่สมดุล เหมือนเรารินน้ำใส่ขวดกับรินน้ำเชื่อม ความเร็วมันต่างกันแน่นอน สุดท้าย ถ้าคุณเป็นคนที่มีเส้นเลือดขอด หรือเคยมีประวัติโรคหลอดเลือดส่วนปลาย อาการปวดขาตอนกลางคืน ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ครับ มันอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าหลอดเลือดกำลังตีบ หรือตันในระดับเล็กๆ ที่ยังไม่รุนแรงพอจะรู้สึกตอนเดิน แต่จะมาปรากฏตอนร่างกายพัก เพราะไม่มีแรงอื่นมาช่วยพยุง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณรู้เกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดกับการปวดขาตอนกลางคืน แต่เรื่องยังไม่จบนะครับ เพราะปวดขาไม่ได้เกิดจากหลอดเลือดอย่างเดียว บางครั้งเส้นประสาทและกล้ามเนื้อก็มีส่วนเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า พอเส้นประสาทเริ่มอ่อนแอ มันส่งผลยังไงกับขาเราบ้างครับ ข้อที่ สอง เรามาดูอีกระบบหนึ่งที่มีผลกับอาการปวดขาตอนกลางคืน ไม่แพ้หลอดเลือด นั่นก็คือเส้นประสาทและกล้ามเนื้อครับ จริงๆ แล้วเส้นประสาทของเรานั้นไวต่อความเปลี่ยนแปลงของร่างกายมากกว่าที่หลายคนคิด โดยเฉพาะเส้นประสาทที่อยู่บริเวณปลายขา เช่น บริเวณน่อง ฝ่าเท้า หรือหลังเข่า เวลากลางวันเราเคลื่อนไหวตลอด เส้นประสาทก็ได้รับแรงกระตุ้นอย่างสม่ำเสมอ แต่พอกลางคืนร่างกายเข้าสู่โหมดพัก เส้นประสาทจะเปลี่ยนจากโหมดกระตุ้นมาเป็นโหมดซ่อมแซมตัวเอง และนี่แหละครับที่เป็นจุดเริ่มของอาการบางอย่าง เช่น ความรู้สึกแปลบๆ เหมือนถูกไฟช็อต หรือเหมือนมีเข็มมาจิ้มเบาๆ ที่ปลายเท้า ยิ่งในคนที่มีเบาหวานจะเป็นกันบ่อยมาก เพราะเส้นประสาทส่วนปลายของพวกเขาจะเริ่มเสื่อมจากระดับเล็กๆ ก่อน โดยที่เราไม่รู้ตัว เส้นประสาทที่เสื่อมจะเริ่มส่งสัญญาณแปลกๆ ไปที่สมอง แม้ตอนนั้นกล้ามเนื้อจะไม่ได้ขยับเลยก็ตาม คุณอาจเคยได้ยินคำว่าเส้นประสาทส่วนปลายอักเสบ หรือ peripheral neuropathy ซึ่งแปลว่าเส้นประสาทที่อยู่ห่างจากสมองและไขสันหลัง เริ่มทำงานผิดปกติ แล้วส่งสัญญาณหลอก เช่น ปวด แสบ ชา หรือจี๊ดจี๊ดขึ้นมาเอง โดยไม่มีสิ่งกระตุ้นจริง ๆ ผมเคยเจอคนไข้บางคน บอกว่าขาไม่มีแผล ไม่มีรอนอะไรเลย แต่พอถึงกลางคืนเมื่อไหร่ รู้สึกเหมือนมีไฟไหลอยู่ในขา หรือรู้สึกเจ็บเหมือนโดนหนามทิ่มตลอดเวลา ทีนี้คุณอาจสงสัยว่า แล้วคนที่ไม่ได้เป็นเบาหวานเลยทำไมถึงมีอาการแบบนี้ได้คำตอบคือ บางคนมีการกดทับของเส้นประสาทบริเวณหลังหรือสะโพก โดยเฉพาะคนที่นั่งทำงานทั้งวัน หรือมีอาการปวดหลังเรื้อรัง เส้นประสาทที่วิ่งจากหลังลงมาขา เช่น เส้นไซอาติก ก็อาจเกิดการอักเสบหรือระคายเคือง ซึ่งอาการมักจะกำเริบตอนกลางคืน เพราะกล้ามเนื้อรอบๆคลายตัว แล้วปล่อยให้เส้นประสาทรับแรงกดเต็มๆ จุดที่น่าสนใจคือ เส้นประสาทนั้นไวต่อการเปลี่ยนแปลงของออกซิเจนในเลือดมากกว่ากล้ามเนื้อเสียอีกครับ พอเลือดไหลช้าลง หรือมีแรงกดทับ เส้นประสาทจะขาดเลือดก่อนกล้ามเนื้อ แล้วเริ่มส่งสัญญาณผิดๆ เช่น ปวด ชา หรือแสบร้อน สิ่งที่ผมอยากชวนคุณสังเกตก็คือ อาการปวดขาแบบที่รู้สึกแปลกๆ ตอนกลางคืน บางทีไม่ใช่เพราะกล้ามเนื้อล้า หรือหลอดเลือดตันอย่างเดียว แต่อาจเป็นเพราะเส้นประสาทเริ่มเสื่อม หรือถูกกดทับแบบเรื้อรัง แล้วใช้จังหวะที่ร่างกายพักมาส่งสัญญาณออกมา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใช่เส้นประสาทหรือเปล่า ให้คุณลองเช็คง่ายๆ ถ้าคุณรู้สึกชาๆที่ปลายเท้าเป็นประจำ หรือรู้สึกว่าผิวหนังที่ขาสัมผัสได้น้อยลง รู้สึกแปลกกับพื้นผิวที่เคยคุ้น หรือบางทีแค่ผ้าห่มสัมผัสก็รู้สึกเจ็บ นั่นแหละครับ คือสัญญาณของเส้นประสาทเริ่มผิดปกติ แล้วต้องทำยังไงดีสำหรับคนที่มีเบาหวานต้องควบคุมระดับน้ำตาลให้ดีที่สุด เพราะน้ำตาลในเลือดที่สูงเป็นเวลานาน จะทำลายปลอกหุ้มเส้นประสาททำให้เส้นส่งสัญญาณผิดเพี้ยน ส่วนคนทั่วไป ผมแนะนำว่าอย่านั่งหลังงอหรือนั่งนานเกินไปโดยไม่เปลี่ยนท่า เพราะท่าทางที่ไม่ถูกต้องนี่แหละ ที่ทำให้เกิดการกดทับสะสมของเส้นประสาท ท่าทางง่ายๆ ที่ช่วยลดแรงกด เช่น การนอนตะแคงแล้วเอาหมอนรองระหว่างเข่า หรือการนั่งโดยมีหมอนเล็กๆ รองหลังส่วนล่าง ก็ช่วยลดอาการได้เยอะครับ และอีกอย่างที่สำคัญมากคือการยืดกล้ามเนื้อหลังและขาเบาๆก่อนนอน เช่น ท่ายืดหลัง ท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เพราะกล้ามเนื้อที่ตึงมากๆ จะดึงรั้งเส้นประสาทด้วย บางคนอาจเคยได้ยินว่าถ้าเส้นประสาทเริ่มเสื่อมแล้วแก้ไม่ได้ ซึ่งจริงๆ ไม่ถูกต้องทั้งหมดครับ เพราะเส้นประสาทมีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองได้ ถ้าเราให้เวลามันพัก และไม่กดทับซ้ำๆทุกวัน เหมือนกับต้นไม้ที่โดนเหยียบ ถ้าหยุดเหยียบเมื่อไหร่ มันก็มีโอกาสโตใหม่ได้เหมือนกัน ทั้งหมดนี้คืออีกด้านหนึ่งของอาการปวดขาตอนกลางคืนครับ คือไม่ใช่แค่เรื่องเลือดอย่างเดียว แต่อาจเป็นเรื่องของเส้นประสาทและกล้ามเนื้อที่เริ่มอ่อนแอ ซึ่งเราต้องใส่ใจให้มากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะถ้าคุณเริ่มมีอาการแปลกๆ ที่ไม่ได้เกิดตอนเดิน แต่ดันโผล่มาตอนนอน แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เพราะพฤติกรรมระหว่างวันของเรานี่แหละ ที่เป็นตัวเร่งให้ระบบพวกนี้แย่ลงโดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชีวิตประจำวันเล็กๆ น้อยๆ เช่น นั่งผิดท่า ขาดน้ำ หรือไม่ยืดขาเลยทั้งวัน มันกระตุ้นให้ปวดขาได้ยังไงครับ ต่อมาข้อที่ สาม เรามาคุยกันถึงเรื่องใกล้ตัวที่สุดเลยครับ นั่นคือพฤติกรรมระหว่างวันและท่าทางก่อนนอนที่หลายคนอาจไม่ทันคิด ว่ามันมีผลอย่างมากกับอาการปวดขาตอนกลางคืน ซึ่งจริงๆ แล้วผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งในต้นเหตุที่คนทั่วไปมักมองข้ามมากที่สุดเลยครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า วันนี้คุณนั่งนานแค่ไหน ขยับขาบ้างไหม หรือบางวันอยู่กับหน้าจอจนลืมดื่มน้ำหรือเปล่า สิ่งพวกนี้ดูเล็กน้อยใช่ไหมครับ แต่เมื่อรวมกันตลอดทั้งวัน มันส่งผลต่อกล้ามเนื้อและการไหลเวียนเลือดโดยตรง อย่างแรกเลยคือเรื่องการนั่งครับ คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนทำงานออฟฟิศหรือแม้แต่ผู้สูงอายุที่ดูโทรทัศน์ทั้งวัน จะนั่งแบบไม่ลุกเลยหลายชั่วโมงต่อเนื่อง ขาแทบไม่ได้ขยับเลย ยิ่งถ้าใครนั่งห้อยขาโดยไม่มีอะไรรอง ก็ยิ่งทำให้เลือดไหลลงมาคั่งที่ปลายขาเยอะขึ้น โดยที่ไม่มีแรงอะไรดันกลับขึ้นไป พอคุณลุกขึ้นมาจริง ๆ ร่างกายก็ยังไม่พร้อม เพราะกล้ามเนื้อน่องตึง ข้อต่อหัวเข่าไม่ยืดหยุ่น กลายเป็นว่าเดิน สองสามก้าวแรกก็เจ็บ หรือถ้าไม่ได้ลุกขึ้นเลย พอตกดึก กล้ามเนื้อที่ไม่ได้ใช้มาตลอดวัน ก็จะเริ่มร้องโวยวายครับ อีกพฤติกรรมที่ส่งผลมากคือการใส่รองเท้าที่ไม่มี support ที่ดี โดยเฉพาะรองเท้าส้นสูง หรือรองเท้าแบนราบที่ไม่มีพื้นซับแรง รองรับส้นเท้าและฝ่าเท้า เวลาเราเดินหรือยืนทั้งวัน กล้ามเนื้อที่ต้องรับน้ำหนัก จะล้าโดยเฉพาะช่วงน่องกับข้อเท้า และถ้าคุณเคยมีอาการรองช้ำหรือเจ็บส้นเท้า ก็จะรู้เลยว่า ตอนกลางคืนมันระบมแค่ไหน เพราะกล้ามเนื้อที่อักเสบทั้งวัน จะเกร็งตัวมากขึ้นตอนที่คุณพัก แล้วเกิดอาการปวดที่หลายคนเข้าใจว่าตะคริว ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันเป็นกล้ามเนื้ออักเสบสะสม อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการดื่มน้ำน้อยตลอดทั้งวันครับ หลายคนกลัวปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ก็เลยพยายามงดน้ำตั้งแต่บ่ายโมง ทั้งที่ความจริงแล้ว ร่างกายต้องใช้น้ำตลอดเวลา เพื่อรักษาสมดุลของเกลือแร่ในกล้ามเนื้อ คุณเคยได้ยินคำว่า electrolyte imbalance ไหมครับ มันแปลว่าระดับเกลือแร่ในเลือดของคุณผิดปกติ เช่น โพแทสเซียมต่ำ แมกนีเซียมต่ำ หรือโซเดียมสูงผิดปกติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้กล้ามเนื้อหดตัวโดยไม่รู้ตัว หรือพูดง่ายๆ คือ ตะคริวมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ที่น่าตกใจคือ คนที่ดื่มกาแฟเยอะๆ หรือชอบกินอาหารเค็มมากๆ จะเสี่ยงกับภาวะนี้โดยไม่รู้ตัวเลย เพราะกาแฟจะขับน้ำออกจากร่างกายไวมาก ส่วนโซเดียมจากเกลือจะไปแย่งสมดุลของเกลือแร่อื่นทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้อกระตุกได้ง่ายขึ้น มีคนไข้หลายคนที่ผมเคยดูแลมา บอกว่าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมทุกคืนถึงต้องตื่นมาตอนตีสองเพราะขาเกร็งหรือรู้สึกเหมือนมันจะล็อกพอผมถามเรื่องพฤติกรรมระหว่างวัน ก็มักจะเจอว่าเขานั่งทำงานทั้งวันแทบไม่ลุกเลย แล้วชอบดื่มกาแฟหลายแก้ว ไม่ค่อยดื่มน้ำเปล่า สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ กล้ามเนื้อไม่ได้ต้องการแค่ออกซิเจน แต่ต้องการน้ำกับเกลือแร่ในสัดส่วนที่พอดีด้วยเหมือนกัน ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ร่างกายเราก็เหมือนแป้งโดครับ ถ้าน้ำในแป้งไม่พอ มันจะปั้นยาก แข็ง หักง่าย กล้ามเนื้อเราก็เหมือนกันเลย วิธีแก้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ อย่างแรกเลยคือ พยายามลุกขึ้นขยับทุกชั่วโมง แม้จะเป็นแค่การขยับขา ขยับเท้าอยู่กับที่ หรือเดินสั้นๆ ไปกดน้ำดื่มก็ยังดี อย่างที่สองคือ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กล้ามเนื้อ ด้วยการดื่มน้ำสม่ำเสมอ ไม่ต้องเยอะทีเดียว แต่จิบบ่อยๆ ตลอดวัน และอย่าลืมลดอาหารเค็ม ของหมักดอง หรือน้ำอัดลมที่มีโซเดียมแฝง สุดท้ายคือเรื่องท่าทางก่อนนอนครับ ถ้าคุณชอบนั่งไขว่ห้าง หรือชอบนอนหงายแล้วไม่ยกขาเลย อาจลองเปลี่ยนมานั่งเหยียดขา แล้วขยับปลายเท้าขึ้นลงเบาๆ หรือถ้านอนหงาย ลองหาเบาะรองน่อง ให้ขาอยู่สูงกว่าระดับหัวใจเล็กน้อย ช่วยลดแรงดันในหลอดเลือดขาได้ดีมาก ทั้งหมดนี้คือพฤติกรรมที่หลายคนทำทุกวัน โดยไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเร่งให้ขาคุณปวดตอนกลางคืนโดยตรงครับ แล้วบางคนยิ่งพอปวดก็ยิ่งไม่อยากขยับทำให้เลือดยิ่งคั่ง กล้ามเนื้อยิ่งแข็งตึง วนไปเรื่อยๆ แต่ข่าวดีก็คือ แค่คุณเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ อาการก็จะค่อยๆ ดีขึ้น แบบไม่ต้องพึ่งยาเลยครับ แล้วในข้อถัดไป ผมจะพาคุณไปดูวิธีดูแลตัวเองแบบง่ายๆ ที่ทำได้ทุกคืนก่อนนอน ซึ่งหลายคนไม่รู้ว่ามันช่วยลดอาการปวดขาได้จริง เดี๋ยวมาดูกันครับว่า คืนละแค่ ห้า นาที จะเปลี่ยนการนอนของคุณให้สบายขึ้นได้ยังไง มาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับ ข้อนี้ผมอยากชวนคุณลงมือทำจริงเลย เพราะหลายคนฟังมาทั้งหมดแล้ว อาจจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมถึงปวดขา แต่ยังไม่แน่ใจว่าควรเริ่มต้นยังไง ผมขอบอกเลยนะครับว่า ไม่ต้องรออุปกรณ์พิเศษ ไม่ต้องไปหาหมอทันที แค่คุณเริ่มจากตรงนี้ คืนนี้เลยก็ได้ อย่างแรกก่อนนอน ลองยืดกล้ามเนื้อน่องแบบเบาๆครับ ไม่ต้องฝืน แค่ยืนพิงกำแพง แล้วก้าวเท้าข้างหนึ่งไปข้างหน้า อีกข้างเหยียดตรงไปด้านหลัง ให้รู้สึกตึงบริเวณน่องนิดๆ ค้างไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที ทำซ้ำ สองถึงสาม ครั้งข้างละรอบ วิธีนี้จะช่วยคลายกล้ามเนื้อที่ล้า และช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นก่อนนอน ถ้าใครมีปัญหาตะคริวบ่อย ผมแนะนำให้ยืดกล้ามเนื้อหลังต้นขาด้วยนะครับ นั่งเหยียดขาออกไปตรงๆ แล้วค่อยๆ ก้มไปจับปลายเท้าเข้าที่ทำได้ ไม่ต้องฝืน เอาแค่รู้สึกตึงๆที่หลังขาแบบพอดีพอดีทำสักวันละสองรอบก่อนเข้านอน ต่อมาคือการวางหมอนรองขาให้ถูกจุด ผมอยากให้คุณหาเบาะหรือหมอนนิ่มๆ มารองใต้เข่ากับน่อง เพื่อให้ปลายขายกขึ้นเล็กน้อย เหนือระดับหัวใจนิดหน่อย วิธีนี้จะช่วยให้เลือดไหลกลับหัวใจได้สะดวกขึ้น ลดการคั่งของเลือดที่ปลายขา โดยเฉพาะในคนที่มีเส้นเลือดขอด หรือเคยขาบวม อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้ คือเรื่องการให้ความอบอุ่นกับขาก่อนนอนนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่นอนในห้องแอร์หรือพื้นห้องค่อนข้างเย็น ผมแนะนำให้ใส่ถุงเท้าแบบบางๆ ที่ระบายอากาศได้ดี หรือหาแผ่นร้อนแบบแปะใช้ครั้งเดียวมาแปะเบาๆที่น่องก็ได้ เพราะกล้ามเนื้อที่เย็นเกินไป จะมีแนวโน้มเกร็งตัวมากกว่าปกติ แล้วพอเกร็งตอนนอนเราก็จะปวดโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้อย่าลืมเรื่องของการดื่มน้ำครับ อย่าเพิ่งงดน้ำตอนเย็นแบบหักดิบ ผมอยากให้คุณจิบน้ำเปล่าเบาๆ สักครึ่งแก้วก่อนเข้านอน จะช่วยให้เลือดไม่ข้นเกินไป และลดความเสี่ยงของการเกิดตะคริวได้มาก และถ้าคุณเป็นคนที่มีอาการปวดขาแบบนี้บ่อย ผมแนะนำให้จดบันทึกว่าวันที่คุณปวดมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เช่น คุณนั่งนานไปหรือเปล่า ดื่มน้ำน้อยหรือไม่ได้ยืดขาเลย บางทีคุณจะเริ่มเห็น pattern ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นอาการ แล้วคุณก็จะรู้วิธีดูแลตัวเองให้ดีขึ้นแบบแม่นยำมากขึ้นด้วย มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้บ่อยกับคนไข้ คือการทำ Foot Pump Exercise หรือการขยับข้อเท้าขึ้นลงช้าๆ สลับกันซ้ายขวาเวลานอนอยู่บนเตียง ไม่ต้องลุกขึ้นมาเดิน แค่ขยับเบาๆ เหมือนปั๊มเลือดจากเท้ากลับขึ้นมาบนขาทำแค่วันละไม่กี่นาทีก่อนหลับ จะช่วยป้องกันการปวดขาได้ดีมาก โดยเฉพาะในคนที่มีปัญหาเส้นเลือดขอดหรือไหลเวียนไม่ดี ทั้งหมดที่ผมพูดมาในวันนี้คือสิ่งที่คุณทำได้ทันทีเลยครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องใช้เครื่องมือซับซ้อน แค่เข้าใจร่างกายตัวเอง แล้วเริ่มดูแลมันตั้งแต่วันนี้ และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมดีใจมากครับ เพราะผมเชื่อว่าคุณเริ่มเห็นภาพแล้วว่า การปวดขาตอนกลางคืน มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ใช่แค่เรื่องอายุ หรือเป็นตะคริวธรรมดา แต่มันคือสัญญาณจากระบบในร่างกายที่กำลังขอความช่วยเหลือ แค่คุณเริ่มดูแลระบบไหลเวียนเลือด เส้นประสาทและกล้ามเนื้อให้สมดุล พฤติกรรมระหว่างวันเปลี่ยนเล็กน้อย ร่างกายก็จะเริ่มส่งสัญญาณดีๆ กลับมาให้คุณเอง แล้วคุณจะนอนหลับได้สบายขึ้นทุกคืนครับ สรุปกันสั้นๆ อีกทีนะครับว่าอาการปวดขาตอนกลางคืนจริง ๆ แล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่แค่เรื่องตะคริว อย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่มันคือสัญญาณจากร่างกายที่กำลังบอกเราว่า ระบบไหลเวียนเลือดเริ่มช้าลง เส้นประสาทเริ่มอ่อนแรง หรือพฤติกรรมระหว่างวันบางอย่างกำลังสะสมจนกล้ามเนื้อเหนื่อยเกินไป ถ้าเราฟังร่างกายให้เป็น ก็จะรู้เลยครับว่ามันกำลังขอให้เราช่วยมันพับ ช่วยมันฟื้น สิ่งที่ผมอยากบอกก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องรอให้เจ็บหนัก หรือไปถึงขั้นต้องกินยา แค่คุณเริ่มเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการขยับขาบ้าง ยืดน่องเบาๆก่อนนอน หรือจิบน้ำให้พอ ร่างกายคุณจะค่อยๆ ตอบกลับมาด้วยการหลับที่สบายขึ้น ขาที่เบาขึ้น และความปวดที่ลดลง ถ้าคุณเคยมีอาการปวดแบบนี้ ลองแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือถ้าคุณนึกถึงคนที่กำลังเจอเรื่องนี้อยู่ แชร์คลิปนี้ไปให้เขาเลย ผมเชื่อว่าหลายคนอาจกำลังรอฟังคำอธิบายแบบง่ายๆ แบบนี้อยู่ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วดูแลสุขภาพกันนะครับ เราอยู่ตรงนี้เสมอ